สวัสดีค่ะ คุณครูปลาจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเคหะประชาสามัคคีสำนักการศึกษาเทศบาลนครนครราชสีมา วันนี้เราอยู่กับหน่วยการเรียนรู้สรรพสิ่งล้วนเกี่ยวพันเรื่องต้นไม้คืนป่าสำหรับวันนี้คุณครูปลามีคลิปดีๆ เกี่ยวกับการบำรุงรักษาต้นไม้ ประโยชน์และโทษของต้นไม้มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปรู้จักกับชนิดของต้นไม้ค่ะ ว่าแต่ชนิดของต้นไม้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้น เด็กๆตามคุณครูเฟิร์นมาเลยค่ะ ชนิดของต้นไม้ก็จะมีไม้ดอก ไม้ผล และก็ไม้ใบค่ะ ไม้ดอกจะเป็นพันไม้ที่ปลูกเพื่อความสวยงาม ซึ่งไม้ดอกบางชนิดก็สามารถให้กลิ่นหอม เช่น ต้นมะลิ ซึ่งดอกของต้นมะลิก็คือดอกมะลิค่ะ สามารถนำดอกมะลิเนี่ยมาร้อยเป็นพวงมาลัยใช้สำหรับไหว้พระได้ค่ะ 2. ไม้ผล ต้นไม้ที่จะออกผลให้เราได้รับประทาน ซึ่งจะมีลำต้นขนาดเล็กไปถึงขนาดใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น ต้นส้ม ต้นแอปเปิล แล้วก็ต้นมะม่วงค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เคยรับประทานผลไม้จากต้นไหนบ้าง 3. ไม้ใบ เป็นพันไม้ประเภทหนึ่ง จัดเป็นไม้ประดับ ใช้ประดับตกแต่ง หรือว่าไม้ใบบางชนิดก็สามารถนำมาใช้ประกอบอาหารได้ เช่น ใบเตยค่ะ ใบเตยจะมีกลิ่นหอม สามารถนำไปเป็นส่วนผสมในอาหาร หรือขนมไทยบางชนิดค่ะ เราก็ทำความรู้จักกับชนิดของต้นไม้ไปแล้ว แต่ไม่ว่าต้นไม้ชนิดไหน ก็จะต้องได้รับการดูแลใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูเฟิร์นก็เลยจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้การบำรุงรักษาต้นไม้ค่ะ การบำรุงรักษาต้นไม้ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การรดน้ำ ซึ่งการรดน้ำเราควรจะรดน้ำในตอนเช้า ตอนเย็น หรือในช่วงที่อากาศไม่ร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรารดน้ำในตอนที่แดดร้อนจัดๆ ก็เปรียบเสมือนเราเอาน้ำร้อนไปราดให้ต้นไม้ค่ะ การพรวนดิน ควรพรวนดินเป็นประจำเพื่อที่จะทำให้ดินโปร่ง แล้วก็จะมีช่องว่างให้ดินได้ดูดซึมซับน้ำไว้ได้มากๆค่ะ ต้นไม้จะได้เจริญเติบโต การใส่ปุ๋ย เป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ซึ่งการใส่ปุ๋ยเนี่ยเราควรจะใส่ปุ๋ยก่อนที่เราจะรดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่าปุ๋ยจะได้ละลายไปในดินค่ะ และสุดท้ายเลย ก็คือการกำจัดวัชพืช ซึ่งวัชพืชที่ขึ้นอยู่รอบๆต้นไม้ จะเป็นตัวแย่งอาหารให้ต้นไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะกำจัดมันออกไป ด้วยการถอนหรือขุด หรือเราจะทำไปพร้อมๆ กับตอนที่เราพรวนดินเลยก็ได้นะคะ ต่อไปเราไปดูประโยชน์ของต้นไม้กันดีกว่าค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้มีไว้ให้ร่มเงา เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดได้ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราสามารถใช้แผ่นไม้จากลำต้นของต้นไม้นำไปสร้างบ้านเรือนได้ด้วยนะคะ แต่ใช่ว่าต้นไม้จะมีแต่ประโยชน์อย่างเดียว ต้นไม้ก็มีโทษเหมือนกันค่ะ ถ้าหากบ้านเด็กๆมีต้นไม้ที่ใหญ่มาก แล้วเมื่อเกิดลมพายุ มีลมแรง ต้นไม้ก็สามารถที่จะล้มทับบ้านเรือนจนเกิดความเสียหายได้อีกเช่นกันค่ะ
จบแล้วค่ะ ครูปาหวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้จากคลิปดีๆที่คุณครูปานำมาให้เด็กๆได้ดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูปาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย